อ่ะ ถ้าเราเขียนคิ้ว อยากจะบ้าตายกดออกอ่ะ มันเลยอัดวิดีโอไม่ต่อเนื่องเลย จะร้องไห้ สังเกตว่าไม่มีเวลาการคิ้วเลย ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราก็จินตนาการสร้างคิ้วขึ้นมาในจินตนาการของคุณ ฮิฮิ อันเนี้ยลากมันไปก็อ่ะ วันนี้ ไม่ได้เอาตัวมาคาร่าคิ้วมาแต่ว่าเอามาเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ดู ย้ำนะแนว แต่งหน้าแบบธรรมชาติแนวธรรมชาติ ไม่ใช่ลงโทษเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใครจะลงโทษดิฉันก็ไม่ว่ากันอ่ะ เท่าไหม โอ้ยเน้นหัวคิ้วเป็นทำหัวคิ้วอ่อนกว่าหางคิ้วอ่ะ เป็นคนแต่งหน้าไม่ค่อยเป็น แต่ก็ ถูๆไถๆไป พอให้อภัยได้ ตายแล้วคิ้วฉันจะเท่ากันไหมเนี่ย โอเค แล้ว นะจ๊ะ ได้เท่านี้ ต่อไปลงแป้งยาฟู ยามบ่ายอีกแล้วจ้า แล้วก็ ใช้ ยามบ่ายใช้ชั้นไหนวะ ใช้ชั้นบนจ้านี่นะ ยาฟู
ทำไมเป็นนางเอกเรื่องนี้มันลำบากลำบากขนาดนี้อะคะลุยป่าฝ่าดงแล้วก็ร้องไห้แทบทุก ฉากเลย มีฉากไหนบ้างคะที่น้องน้ำตาลแบบชอบเป็นพิเศษอะมีบ้างไหมคะ
จริงๆแล้ว
ฉากร้องไห้อ๋อ
เก๋ลืมขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนก็คือการลงติ้นที่ตรงแก้ม เพราะว่ามันจะทำให้ ก็บอกแล้วว่าเน้นแนวธรรมชาติ ก็เลยอยากให้แบบว่ามันดูมีเลือดฝาดโดยธรรมชาติอะค่ะ ไม่อยากให้เห็นว่าเราปัดบลัชออนด้านบนอะ พอดีอยากแต่งเกาหลีกับเขาอะ แต่ว่าคงไปได้แค่หมูเกาหลี เราก็เลยไม่อยากเน้นเกาหลีแหละ เราเน้นแบบว่าแบบฉบับของเรา หน้าตาเราก็เป็นแบบนั้น ก็สวยแบบฉบับเราดีกว่า ลูกทุ่งลูกทุ่ง hardcore
อะไรจะโหดปานนั้นคะคุณน้องน้ำตาลคะ
บ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ
เบาๆนะคะพี่แอน ถ้าในเรื่องรจนาสไหนเฮี้ยวขนาดนี้นะคะคงต้องเปลี่ยนไปเรื่องงาน The Angel ซะแล้วละมั้ง
ทาไม่ทั่วนะทาขอบด้วยเดี๋ยวลืม
แต่ว่าอย่าน้ำตาเลยนะคะ พูดแล้วก็อยากเล่นต่อ พอก่อนนะพอก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่แอนจะง่วงกันทั้งหมดนะคะ ถึงมัจจุราชสีน้ำผึ้งจะไม่มีบทบู๊ให้น้ำตาลเล่นตามใจอยากมากนัก แต่ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ แฟนๆก็ให้การตอบรับดีเลยค่ะพี่แอน มีคนมาเรียกคุณเพื่อนคุณเพื่อนกันหมดเลย โอ้ เก่งนะคะเนี่ย ผลตอบรับดีอย่างเงี้ยสมแล้วเนาะที่อุตส่าห์ย้ายจากเมืองเหนือมาอยู่ซะที่เมืองกรุง แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยต้องปรับตัวเยอะมากเลยนะคะพี่แอน สาวเหนืออย่างน้ำตาลเนี่ยย้ายมาอยู่ในเมืองกรุงตัวคนเดียวน่าสงสารน่าสงสารมาไม่รู้ไม่เบื่อหน้า
ขอเนียนกันไหมจ๊ะ
ดาราการ์ตูน
เสร็จแล้วแนวธรรมชาติ ก็คือ เน้นทาตาแนวธรรมชาตินะคะ ไม่รู้เพื่อนๆจะชอบไหม ก็เดี๋ยวขอแต่งให้เสร็จก่อนละกัน แล้วก็ จะได้ให้เพื่อนๆมาดูอีกทีนึงเลย เดี๋ยวมันจะเปลืองเวลาค่ะ เอาละจ้า กลับไปทาตามา เป็นไงจ๊ะ แนวธรรมชาติ แต่ว่ามีเน้นอายไลเนอร์เล็กน้อย อาจจะ
น้องไม่ต้อง
มีเลอะนิดนึง
ไม่ใช่ค่ะ หนูอยากให้พี่ช่วยรอหน่อยได้ไหมคะ
แต่ก็
ช่วยขับเรากลับบ้านด้วย
คงจะโอเนาะ
หนูกลับบ้านไม่ถูกนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
แป๊บนึงนะคะ ก็คือ เมื่อกี้
ถ้าน้องน้ำตาลไม่มาเจอพี่วรพลนะชีวิตน้องน้ำตาลจะเป็นยังไงคะเนี่ย
ลืมเขียนขอบตาล่างอ่ะ
วันนั้นหนูก็คงหลงทางในเมืองทองต่อไปแล้วค่ะพี่แอน แล้ววันนี้มารายการดาราการ์ตูนยังไงคะเนี่ย ขับรถมาเองค่ะ มีใครขับนำหรือเปล่าคะ มีสองค่ะ ถามจริงทำไมต้องไปลงทุนกันเองด้วยล่ะคะทำไมไม่ขับคนเดียวให้เพื่อนใช้ชื่อเสียงการลงให้ไม่ได้หรอ ตาลก็แค่อยาก ใจด้วยตนเองอะค่ะอยากรู้ว่าเวลาไหนเราควรที่จะเรียนเวลาไหนเราควรที่จะทำงานถ้าเราได้จัดตารางไว้แล้วเนี่ย อ๋อ แล้ว
หน้าเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
นะคะที่สำคัญน้องก็เรียนเต็มที่ทำงานเต็มที่เห็นแบบนี้แล้วดาราการ์ตูนก็ขอบคุณสาระน้องปางตั้งแต่ทำงานค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนเนาะ ก็ ปัดแก้มนะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ present ตัวอื่นเนาะ
น้องปางมากที่มาแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตเป็นตัวอย่างของการทำอะไรก็ทำเต็มที่ให้กับพวกเราชาวดาราการ์ตูนใช่แล้วค่ะ
present แค่ แป้งยาคูกับ ตัว แป้งโฟม
จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องทำให้เต็มที่นะคะในเมื่อเราทำวันนี้ดีแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะดีตามมาเองค่ะ ทำวันนี้ให้เต็มที่
ต้องยิ้มด้วยเขาบอกว่า
ขอให้วันนี้เป็นวันดีของน้องน้ำตาลและคุณผู้ชมนะคะ
ปัดแก้ม ยิ้มแล้วมัน
วันนี้ดาราการ์ตูนลาไปก่อนพบกันใหม่พุธหน้านะคะ
จะตรงตำแหน่ง
เวลาเดิมนะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่แอน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
โอเค ทีนี้อันนี้เก๋เขียนแค่อายไลเนอร์นะคะ เพราะว่ายังไม่มีการปัดมัสคาร่าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นก็คือ อยากจะโปรโมทแค่ตัวแป้งโฟมอะค่ะกับแป้งยาฟู ว่ามันขาวเนียนจริงๆนะดูมือวันเนี้ยเห็นชัดขึ้นโอเคปะ ทาปาก อันนี้สินค้าตัวนี้ เสียเงินมาแพงค่ะ ไม่โปรโมทเพราะว่าไม่ได้ขาย ถ้าจะขายจะซื้อไหมนะคะ ตัวนี้อยู่ที่900กว่าบาทอะ คือเราก็ไม่อยากขายให้ คนที่บอกว่าเขาไม่กล้าซื้อของแพงอะ
อัปเดตสถานการณ์ร้อนเจาะลึกประเด็นข่าวเด็ดในเรื่องนี้ ละครละครจาก ละครละครแสงเพลิงเพลิงรักไข่ซิ่วและละครพระเผยความรักค่ะ
อย่าเพิ่งตกใจธรรมชาติ โอเค
รวบตัวหนุ่มจี้ชิงรถยาริสนักศึกษาจากลานจอดรถห้างสรรพสินค้าย่านบางเขน ภาพเป็นแผนข่าว หลัง ยาเสพติด ปปส.เปิดรายงานสถานการณ์ยาเสพติดโลก
วันนี้เป็นในเพิงอ่ะ
เป็นเจ้าตัวไทยเป็นแหล่งพักแหล่งค้าด้านคดีอาญาจี้หลังบังคับใช้กฎหมายโทษประหารชีวิต ออกหมายจับหลบหนีปมคริสตจักรข้าวเพิ่มอีกหลายรายเร่งขยายผลดำเนินคดีทุกคนที่เกี่ยวข้องส่วนรัฐบาลแจกคู่มือลดต้นทุนการปลูก
โอเคปะ เป็นไงคะ สวยแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง คือไม่ต้องไปทำศัลยกรรม คือเก๋จะยึดหลักไก่งามพอขนคนงามพอแต่งหน้านะคะ อาจจะไม่สวยแต่ว่า ขอบอกว่ามันก็ดูดีขึ้นกว่าตอนแรกที่หน้าเปลือยๆนะ ทรงผมก็ยังยุ่งเหยิงผิดกับเมื่อวานที่ทำรีวิวตัวแป้งยาฟูไปนะคะถ้ายังไงก็ ถ้าใครสนใจตัว แป้งโฟมมิสโคเรียนะคะ กระปุกละ 150 บาท ใครสนใจเข้าไปดูได้แฟนเพจ Beauty Girl Shop ค่ะ แล้วก็ ไลน์ตุ๊กเก๋ TOOKKAE ตุ๊กเก๋ไลน์มาถามได้นะคะ ยินดีให้คำตอบค่ะ ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อเลย คือจะยังไงอ่ะ จะตอบทุกคำถามเลยค่ะ คือสงสัยอะไรถามได้ แล้วก็โทรมาถามก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0800625302 นะคะ ถ้ายังไง ฝากไว้ด้วยนะคะ มิสโคเรีย 150 บาท ขนาด 10 กรัม ไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย